และตอนนี้นะครับโปรชานก็เดินทางมาถึงสนามกอล์ฟชีจรรย์กอล์ฟรีสอร์ทนะครับสนามกอล์ฟที่ขึ้นชื่อทางด้านบริการและ service นะครับระดับ ห้า ดาวครับ
สวัสดีค่ะชีจันกอล์ฟรีสอร์ทยินดีต้อนรับนะคะเชิญด้านนี้ได้เลยค่ะ
สวัสดีครับผม ครับ กับเรื่องของการบริการนะครับหรือ service ของสนามกอล์ฟระดับ ห้า ดาวนะครับที่ชีจรรย์กอล์ฟรีสอร์ทครับ คุณแมวครับผมอยากจะให้เล่าถึงประสบการณ์ตั้งแต่ ทางเข้าจากถนนใหญ่เลยครับเข้ามาที่ชีจรรย์กอล์ฟรีสอร์ทแห่งนี้เนี่ย
ครับ
user journey experience เนี่ยนะครับเป็นเป็นยังไง
ครับ อย่างที่เราเห็นแล้วนะครับว่าตั้งแต่เข้ามาเนี่ยทุกคนก็จะเจอม้ามาตลอดทางเนอะ
ใช่ผมยังจำไม่ได้เลยว่ามีกี่ตัว
<laughs> อันนี้เล่าสู่กันฟังแล้วกันนะ
อ่า
ผมก็เคยถามแต่ท่าน ซี อี โอ ว่าม้าเนี่ยคือคือสัญลักษณ์หรือคือ
ครับ
ฮวงจุ้ยหรืออะไรไหมท่านบอกว่าไม่เกี่ยวเลย อันเนี้ยภรรยาผมชอบ
อ๋อคือชอบส่วนตัวอ่าไม่เป็นไร
<laughs> ชอบส่วนตัว
สนามโอเคได้
บอกแล้วอ๋อโอเคครับ <laughs> ต้องถือว่าเป็นสิ่งที่ทำให้สถานสถานที่มันดูดีดูสวยนะครับ คราวนี้พอมาเราก็จะเน้นในเรื่องของ arrival experience เพราะงั้นอย่างน้องๆทีมงานทุกคนเนี่ยเวลาที่ไปก็จะไปต้อนรับนะครับ
อ่า
ไป greeting ไปอะไร ไม่ได้ตอนลงถุงอย่างเดียว แม้กระทั่งตอนกลับเนี่ยต้องยืนส่งลูกค้า
อืม
เขาก็ไปทำเอง แล้วที่สำคัญพอเข้ามาปุ๊บ เอ่อเรามีอีกตัวหนึ่งที่เราเป็น value add เข้ามาก็คือในเรื่องของเทคโนโลยีเผอิญว่าเราก็มีpartner ของเราชื่อบริษัท smartscore เรามาคุยกันแล้ว concept ไอเดียมันตรงกัน เราก็เลยเอาตัว solution เขามาใช้ก็คือเป็นตัว smartscore นะครับ ซึ่ง นักกอล์ฟสามารถที่จะ กด สกอร์ลงในแท็บเล็ตที่รถกอล์ฟได้
อืม
คราวนี้แต่ว่าที่ล็อบบี้เนี่ยก็จะมีในตัวที่เป็นจุดเป็นตัว printing kiosk
ครับ
คือถ้าลูกค้าลงทะเบียนหรือดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเนี่ย เวลาเล่นเสร็จนะครับ มันสามารถขึ้นมา print score ที่ตัวนี้ได้
อืม
นะครับ รวมถึง ตัวแท็บเล็ตที่อยู่ในรถกอล์ฟเนี่ยน้องๆแคดดี้จะ เอาออกมาแล้วถ่ายรูป ซึ่งรูปก็จะอยู่ในตัวสกอร์
ครับ
ซึ่งอันนี้มันคือที่ระลึก
อืม
นะครับ
ครับ
ลูกค้าสามารถมาทำได้
แล้วมันบอก stat หมดครบหมดเลยป่ะครับ
ครบหมดเลยครับ
คืออย่างเช่นคุณตีเข้าแฟร์เวย์ไหม
ใช่ครับ
อ่าคุณตีลูกนี้ up and down save par ได้กี่ putt อะไรเงี้ยซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากสำหรับนักกอล์ฟที่มามาตีนะครับเพราะว่าเราจะสามารถให้เขาเรียกว่าเป็นเหมือนกับ
ถูกครับ ใช่
Data เพื่อให้ตัวเองเนี่ยไปพัฒนาฝีมือ
ถูกต้องครับ
นะก็ถือว่าเป็น service อีกอย่างหนึ่ง
ครับเนี่ยผมก็เอาไว้ให้ ผมก็ให้ตัว Head Pro ดูคือเขาไม่ต้องมานั่งดูวิเคราะห์นะครับ
ใช่ใช่ ครับครับ
แล้วแล้วที่สำคัญคือตัวนี้จะมีแฮนดิแคปด้วย
อืม
เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือข้อดีที่เรานำเทคโนโลยีเข้ามาเพิ่มประสบการณ์ให้กับทางลูกค้า
ครับ
เพราะงั้นพอเวลามาถึงปุ๊บน้องๆก็จะแนะนำ
ครับ
ว่าให้ลูกค้าดาวน์โหลด เสร็จแล้วก็น้องๆก็จะพาไปแนะนำ
แล้ว
pro shop นะครับล็อกเกอร์อยู่ทางไหน
อืม
ห้องอาหารอยู่ทางไหน แล้วก็นำไปส่งที่ล็อกเกอร์
อืม อืม
ครับผม
ครับก็คือครบเครื่องเลย
ครับ ก็ดูแลดั่งญาติมิตรนะครับ
ครับ
สิ่งหนึ่งที่เราเราคำนึงถึงก็คือในเรื่องของประสบการณ์ของนักกอล์ฟหรือ experience ของของลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการ อยากให้ทุกคนเกิดความมีความรู้สึกว่ามาเล่นแล้วประทับใจสนุกกอล์ฟบางทีมันก็เครียดเกินไปไหม <laughs> เพราะฉะนั้น
ขึ้นอยู่กับฝีมือ
เพราะฉะนั้นก็คือหลักๆของที่ชีจันเนี่ยครับเราก็จะเน้นในเรื่องของ experience ของนักกอล์ฟนะครับแล้วก็ในเรื่องของการต้อนรับนะครับก็อยากให้ ทุกท่านที่มาถึงแล้วก็มาด้วยความสบายใจ ส่วนหนึ่งมันก็มาจากประสบการณ์ที่ ผมผ่านจากสนามอื่นๆมา องค์กรเนี่ยมันมีอยู่ สอง ส่วน ส่วนที่เป็นฮาร์ดแวร์กับส่วนที่เป็นซอฟต์แวร์ ฮาร์ดแวร์เนี่ย ทาง owner เนี่ยท่านได้ทำทุกอย่างไว้ดีอยู่แล้ว ซอฟต์แวร์อันนี้มันขึ้นอยู่กับทีมงาน ที่ชีจันเนี่ยเราเริ่มจากการที่เราคัดเลือกคนเข้ามาก่อน ทุกคนนะครับมีความแตกต่าง เพราะฉะนั้นถ้าเรารับคนที่อาจจะ ไม่สามารถจะเปลี่ยนแปลงได้ หรือไม่สามารถที่จะไปกันได้ บางทีมันก็เสียเวลาเขาแล้วก็เสียเวลาเรา คือจริงแล้วพี่เชื่อว่าในวงการก็มีคนเก่งๆเยอะ เวลาที่เราเลือกเราก็จะเลือกคนที่สามารถที่จะดูแล้วว่าไปด้วยกันได้ แล้วก็มีมีใจให้บริการ
ที่เขาเรียกว่าคือ right person for the right job
ถูกต้องครับ
นะครับที่พี่พูดอยู่เสมอ
ใช่ครับ อันนี้มันก็มาจากจุดที่ที่เริ่มต้นนะครับว่าถ้าเราเลือกคนที่ถูกคนที่ใช่ มันก็จะไปได้ เราให้ทุกคนมีอิสระ ทุกคนมีส่วนร่วมหมด ก็อยากให้ ทุกท่านได้เข้ามา ลองสัมผัสประสบการณ์นะครับ ก็อยากให้มาได้เล่นในบรรยากาศที่ดี การบริการที่ดีนะครับ แล้วก็ กลับไปมีความสุขแล้วก็ความประทับใจ ที่เราได้ พยายามจะทำให้ดีที่สุดนะครับ ในแต่ละวันในการต้อนรับท่านนักกอล์ฟทุกท่านนะครับ
และนี่ก็คือนะครับ The Reason Why นะครับ ชีจรรย์ Golf Resort is the best golf destination in Pattaya ครับ